ถ้าปั๊มนมแม่ได้รอบละไม่เยอะ เทรวมในถุงเดียวกันใน 1 วันได้ไหมคะแม่ เป็นคำถามที่ดีแล้วก็น่าสนใจมาก จะต้องตอบว่ามีทั้งสามารถทำได้และไม่ควรทำมาฟังก่อน ถ้ากรณีที่ลูกของคุณแม่นะคะ คลอดมาเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดภูมิคุ้มกันต่ำเป็นเด็กที่ป่วยนอนโรงพยาบาลนานกลุ่มนี้นะคะ เราจะต้องซีเรียสเนาะในเรื่องของอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องสะอาดปราศจากเชื้อนะคะเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราปั๊มนมมาในแต่ละรอบนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนก็จะแนะนำคุณแม่นะคะว่าให้ปั๊มนมค่ะแล้วก็แยกนะคะ เก็บนะคะเป็นถุงใครถุงมันในแต่ละรอบแบบนี้นั่นก็คือเพื่อปกป้องนะคะไม่ให้นมค่ะมีการปนเปื้อนเชื้อใดเอ่ยแต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ คลอดมาสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ จริงๆ ถ้าสมมุติว่าเราปั๊มนมได้น้อยในแต่ละรอบ เราสามารถที่จะนำนมนี้นะคะ มาเทก่อน พอเทเสร็จปุ๊บนะคะให้คุณแม่ปิดซองแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น รอบหน้าคุณแม่ปั๊มได้อีกสามารถที่จะเปิดนะคะเนาะแล้วก็เทนมรอบนั้นค่ะเทใส่รวมไปนะคะเนาะในถุงเก็บน้ำนมนั้นได้นะคะ เพียงแค่ระมัดระวังหลีกเลี่ยงนะคะ อย่าให้มือของคุณแม่นะคะ ไปโดนด้านในเพื่อสัมผัสน้ำนมของคุณแม่แค่นั้นถ้าคุณแม่ปั๊มนมได้รอบละน้อยๆนะคะ สามารถเทรวมกันได้ใน 1 วัน เมื่อได้ปริมาณน้ำนมนะคะ ที่เพียงพอต่อการกินนะคะ ของลูกในแต่ละครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไล่อากาศออกให้หมดนะคะ ปิดซีลถุงนะคะ แล้วก็เอาไปแช่นะคะ ที่ช่องแช่ฟรีซแบบนี้สามารถทำได้ค่ะ ดังนั้นนมแม่นะคะ สามารถเทรวมกันในแต่ละรอบปั๊มได้ไหมขึ้นอยู่กับสภาวะสุขภาพของลูกนั่นเองค่ะ เก็บรักษานมแม่ทุกหยดนะคะเนาะให้ส่งตรงถึงปากลูกให้ได้อย่างมากที่สุดนะคะ ควรเก็บนมแม่นี้นะคะ ในถุงเก็บน้ำนมที่มีคุณภาพ จะเลือกเป็นถุงเก็บน้ำนมละมุนเหมือนกันกับแม่โบก็ได้ หรือคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ด้วยถุงเก็บน้ำนมละไมค่ะการเลือกใช้เครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้านะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำนมประหยัดเวลาในการปั๊มนมนะคะ จะเลือกเป็นเครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้าเพนดิจูดนะคะของบ้าน Attitude มาเหมือนกันกับแม่โบก็ได้ พิกัดจิ้มได้แต่การด้านล่างคลิปค่ะ